อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ ไลน์ Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Soul Land Divine Miracle นะครับ วันนี้จะมาขออนุญาตแจก สาม โค้ดก่อนเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะบอกถึง tier ตัวละครที่ตอนนี้ควรจะดองเพชรนะครับ อ่าตอนนี้คือวิธีการใส่โค้ดนะครับ อันนี้เพื่อนๆทำตามได้เลยครับ อ่าต่อไปก็คือวิธีการใส่โค้ดนะครับ เพื่อนๆมาที่หน้าต่างนี้ตาม หก ข้อนั่นเลยที่บอกไป แล้วก็ใส่ สาม โค้ดตรงนี้เลยครับ โค้ดจะมีระยะเวลาอย่างที่แค่ สิบ สามสิบ ตุลาคมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆรีบใส่ด่วนเลย ถ้าไม่ใส่ก็ โค้ดอันที่สามก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ อ่าต่อไป tier ตัวละครอันนี้พูดถึงเอ่อเซฟนอกเลยนะ พูดถึงเซฟนอกแล้วก็ณปัจจุบันตอนนี้เลย ปัจจุบันตอนนี้ เขาไม่แนะนำให้เปิดตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะรีเล่นก็ ตอนนี้ถ้าเกิดจะเอาแบบตัวเก่งๆเลยใช่ไหมที่เล่นได้ตอนนี้ก็คือไปครับ แล้วก็ปักเป้าแล้วก็แม่แล้วก็จูซิงนะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึง หก ตัวข้างบนให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ตัวแรกก็คือปักเป้าได้หมดเลยทั้งด่านทั้ง พี วี พี ได้ แต่ว่า ถ้าหอกสมุดมาคือตัวที่สองเนี่ยเขาจะไปใช้หอกสมุดแทนนะครับ ต่อไปหอกสมุดด่านได้ พี วี พี ได้เทพ หอกสมุดชื่อว่าหยางยิหยันเหรอถ้ามีมีพูดชื่อผิดขออภัยนะครับอ่ะต่อไปตัวที่สาม หกปีกเหมาะกับตีบ้านเอ่อบอสข้ามเซฟนะครับ แต่ตอนแรกๆยังไม่ค่อยได้ใช้หรอกอ่ะต่อไปตัวที่สี่อาอินนะครับ ไปได้ทุกที่ แล้วก็ตัวที่ห้า ใต้มูไป ใต้ใต้มูไปแท้งยืนนานทนนานด่านได้ พี วี พี ได้ คือหมีจะบอกว่า ไอตัวที่ห้ากับตัวที่สองเนี่ยเล่นยาวครับ แต่ว่าตอนนี้หอกยังไม่มานะ อ่ะต่อไปตัวที่หกนะครับ ถังซานควบคุมด่านได้ พี วี พี ได้หมดเลย อันนี้คือจากประสบการณ์ของหมีที่หมีเล่นด้วย แล้วก็ผู้เล่นเซฟนอกเนี่ย แล้วก็ผู้เล่นที่เขาเล่นเซฟไทยไปเมื่อก่อนที่มันปิดอ่ะเขาบอกบอกว่าตอนนี้เพื่อนๆควรจะดองเพชรครับ ดองไว้ทำไมใช่ไหมรอไปเปิดพี่หอกเนี่ยแหละคือตัวที่สองหอกสมุดนะ แล้วก็ตัวที่ห้าตัวที่ห้าก็คือใต้มูไป เพราะว่ามันแทงยืนทนนานครับ ด่านได้ พี วี พี ได้ได้ทุกอย่างเลย หลังๆเนี่ยเขาจะเล่นแค่ตัวที่สองกับตัวที่ห้าแค่นี้ครับ end game จบเลยแค่นั้นเอง เอาถามว่าเฮ้ยเราเปิดตัวเดียวพอไหมไม่พอนะ ตอนนี้ที่เขาดองดองดองเพชรดองทองกันเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่หอกสมุดมาเนี่ยเขาจะเปิดซ้ำๆๆๆครับ หาตัวซ้ำๆเยอะๆเลยเอาให้ max เพราะหอกสมุดเป็นตัวที่ใช้ end game ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่นตอนนี้ก็อย่างที่หมีบอกก็คือเล่นเป็นไปได้แล้วก็ปักเป้า แล้วก็แม่จูซิง แต่ถ้าถ้าเกิดถ้าให้เล่นเน้นตอนนี้สบายๆเอาปักเป้าตัวแรก ถ้าเกิดจะรีไอเดียนะ แต่คือ อันนี้มีแค่แนะนำเฉยๆนะ เป็นไปได้ดองเพชรไว้ดีกว่าครับ เพราะว่าผู้เล่นโปโปเขาดองเพชรกันหมดนะตอนนี้เขายังไม่เปิดนะ เออเห็นเขาบอกบอกว่าไอหอกสมุดมาประมาณเดือนสองเดือนนี้แต่หมีก็ไม่แน่ใจว่ามันเอาของแพทจีนช่วงไหนมาเข้านะ ถ้าเกิดเป็นผ้าหอกสมุดมาเพื่อนๆจัดเต็มเลยครับ แค่นั้นแหละ end game จบสำหรับเกมนี้ง่ายๆ อ่ะเอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นและการสำหรับ Soul Land Divine Miracle นะครับสำหรับผู้เล่นที่แบบเออกำลังคิดอยู่ว่าจะรีไอดีไหมจะเปิดไหม ถ้าตอนนี้มีตั๋วมีเพชรตอนนี้ดองไว้ก่อนครับ ถ้าเกิดหอกสมุดมาเพื่อนๆไม่มีเพชรเปิดเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเล่นใหม่อย่างเดียวถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็คือใช้ตัวตามมีตามเปิดตามเกิดเล่นไปก่อนมันเล่นผ่านด่านได้อยู่แล้วมีปัญหานะครับเดี๋ยวหอกสมุดมาค่อยเปิด แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบเอออยากทำทำทีมพิษจริงๆก็ปักเป้าไปเลย ปักเป้าตัวแรกไปเลยจบเลย ตอนนี้ก็จะสบายเลยครับ ทีมพิษเล่นยาวสบาย ก็ประมาณนี้ครับ หรือว่าจะเอาอีกแบบหนึ่งก็ได้ก็คือเออเอาปักเป้าตัวหนึ่งแล้วก็เล่นยาวแล้วก็ดองเพชรก็ได้ อันนั้นก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดหอกสมุดมาปักเป้ามันไม่ได้ใช้นะ ตัวแรกอ่ะมันจะไม่ได้ใช้แล้วนะทีมพิษนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าเผื่อมีประโยชน์กับผู้เล่นและกันสำหรับคนที่เออกำลังจะเริ่มเล่นเกม Miracle เอ่อ Soul Land Divine Miracle นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับผม
When the stars.